I am really a super star ฉันเนี่ยแหละ super star บทที่ 4 บทเพลงแห่งนกนางแอ่นผู้กล้าหาญที่ผู้คนตกตะลึง ภายในห้องทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบงัน อันที่จริงแล้วพวกเขาไม่ได้เตรียมตั้งคำถามที่สองเอาไว้ เพราะคิดว่าจะเขี่ยจางเย่ตกตั้งแต่คำถามแรกแล้ว ทว่า เหตุการณ์ในตอนนี้ กรรมการสัมภาษณ์ทั้ง8คนได้แต่มองหน้ากันไปมา ไม่รู้ว่าจะให้คะแนนอย่างไรดี ถ้าให้คะแนนตามความสามารถที่ปรากฏในการสัมภาษณ์ ก็ควรให้ชายหนุ่มคนนี้100คะแนน ไม่สิ ให้200คะแนนยังถือว่าไม่มากไปเลยด้วยซ้ำ อ่านแค่10วินาที ท่องได้หมด900กว่าคำ นี่มันเทพมาจากไหนถึงทำได้ขนาดนี้ ตอนนี้คณะกรรมการมองเห็นจางเย่ไม่แสดงสีหน้าท่าทางอะไร เมื่อรู้คำถามสัมภาษณ์ พวกเขายังคิดว่าไอ้หนุ่มนี่มันโง่ ตอนนี้กลับดูเหมือนว่าใครบางคนวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ใครบางคนไม่รู้สึกกดดันกับการท่องบท 1,000 คำโดยไร้สคริปต์ต่างหาก ตรงกันข้ามกรรมการอย่างพวกเขาเสียอีกที่ดูโง่เง่าสนิท แต่ทว่าถ้าจะให้คะแนนจางเย่เต็ม ก็เท่ากับรับเข้าทำงานแน่นอนแล้วนะสิ คะแนนสอบข้อเขียนของหมอนี่ก็ผ่านจริง แต่เมื่อเทียบกับอีกอย่าง ที่20กว่าคนที่เหลือไม่ถือว่าโดดเด่นกว่าตรงไหน ช่องว่างของแต่ละคนไม่ได้ห่างกันมากมาย การสัมภาษณ์จึงมีไว้เพื่อตัดสินคะแนนโดยเฉพาะ 80 คะแนนถือว่าเป็นคะแนนที่สูงสุดแล้ว ถ้าหากให้คะแนนเต็ม ชายหนุ่มจะต้องติด2อันดับแรกในหมู่ผู้สมัคร 20 กว่าคนนี้แน่ น่าเสียดายที่คุณสมบัติของจางเย่ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับพวกเขา ด้วยรูปลักษณ์ของชายหนุ่มที่ดูธรรมดาเกินไป ถึงแม้ว่างานดีเจวิทยุจะต้องไม่เห็นหน้า แต่ที่จริงแล้วก็ต้องมีการเห็นหน้าอยู่ดี อย่างเช่นพวกงานกิจกรรม งานสาธารณะต่างๆ หากหน้าตาไม่ผ่านเกณฑ์ เมื่อผู้ฟังรายการได้เจอตัวจริง อาจจะพาหมดอารมณ์เลิกฟังไปเลย ดังนั้นหน้าตาหรือส่วนสูงจึงเป็นเรื่องที่หลีกหนีไม่ได้ หลี่หงเหลียนเริ่มลังเล เหล่าเจ้า จ้าวกั๋วโจวถอนใจ กล่าวกับจางเย่อย่างจริงจังว่า จางน้อย ดูจากผลสอบข้อเขียนคุณเป็นคนที่มีความสามารถหาจับตัวได้ยากคนหนึ่ง ทั้งยังจบมาตรงสาขาด้วย ตามปกติแล้วพวกเราควรจะยินดีต้อนรับคุณ แต่เอาเข้าจริง คุณ เลือกงานผิด เรื่องรูปลักษณ์เราคงไม่จำเป็นต้องพูดถึง เชื่อว่าอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยของคุณต้องเคยวิจารณ์มาแล้ว วงการสื่อวิทยุโทรทัศน์ก็เป็นแบบนี้แหละ เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวฉันจะเปิดประตูหลังให้ แล้วเราเข้าไปโดยไม่ต้องถามคำถามที่สอง สถานีของเรามีตำแหน่งว่างอีกมากมาย ตราบใดที่เป็นงานเบื้องหลังอย่างอื่นคุณเลือกได้ตามใจชอบ ฉันให้ผ่านทันที พรุ่งนี้หยิบข้าวหยิบของที่จำเป็นมารับรายงานตัว เริ่มงานได้พรุ่งนี้เลย แต่ถ้าอยากจะเข้ามาในสายดีเจล่ะก็มันไม่ง่ายหรอกนะ ลองคิดดูให้ดี จางเย่กลับไม่ยอมคิดแม้แต่น้อย อาจารย์ ขอบคุณครับ สำหรับความหวังดีของคุณ ผมรู้ด้วยว่าคุณสมบัติของผมจะเดินบนเส้นทางนี้ต้องยากลำบาก แต่ผมก็ยังต้องการสมัครตำแหน่งดีเจเท่านั้น จางเย่ยังคงยืนกรานอยู่กับฝันของตัวเอง ถ้าอยากเปลี่ยนใจไปทำงานด้านอื่น จางเย่คงทำไปนานแล้ว คงไม่ว่างงานอยู่จนถึงทุกวันนี้หรอก จ้าวกั๋วโจวโบกมืออย่างจนใจ เด็กคนนี้นี่ เตือนยังไงก็ไม่ฟัง หลี่ฮงเหลียนถามย้ำ คุณแน่ใจนะ รอบแรกฉันเพียงแค่ลองเชิง แต่คำถามที่สองไม่ได้ง่ายเหมือนข้อแรกหรอกนะ และจากพื้นฐานของคุณแล้ว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะผ่าน พ่อหนุ่ม มันไม่ใช่ว่าเราจงใจทำให้มันยากสำหรับคุณหรอกนะ แต่การสัมภาษณ์มันก็เป็นแบบนี้แหละ เราเลือกคำถามที่สอดคล้องกับคุณสมบัติของผู้สมัครแต่ละคน คุณสมบัติของคุณไม่ผ่านเกณฑ์ของดีเจจริงๆ ดังนั้นคำถามจึงต้องยาก คุณจะต้องมีความสามารถที่โดดเด่นจนสุดยอด สามารถกลบข้อด้อยเรื่องรูปลักษณ์ได้เท่านั้น จึงผ่านได้ ฉันว่าลองพิจารณาคำแนะนำของผู้จัดการจ้าวอย่างรอบคอบก่อนดีไหม ไม่ได้จงใจทำให้ยากเนี่ยนะ พวกคุณยิ่งกว่าจงใจทำให้ยากเสียอีก จางเย่เป็นคนหัวรั้นมากๆ คนหนึ่ง เขายังคงยืนกรานหนักแน่น ไม่มีอะไรต้องพิจารณา เชิญบอกคำถามที่สองมาได้เลย หงเหลียนเกลียดนักที่เหล็กไม่ยอมเป็นเหล็กกล้า เธอส่ายหน้าอย่างเริ่มโกรธ ก็ได้ ฉันเป็นหัวหน้ารับผิดชอบช่องภาษาต่างประเทศ ในสถานีนี้มีผู้ประกาศที่เก่งภาษาอังกฤษมากมาย แต่เรายังขาดคนที่มีความสามารถภาษารัสเซีย การคัดเลือกครั้งนี้ ความตั้งใจเดิมของฉันคือจะหาคนที่มีพื้นฐานภาษารัสเซียอยู่บ้าง ถ้าคุณสามารถแต่งกลอนสมัยใหม่เป็นภาษารัสเซียที่ทำให้เราพึงพอใจได้ ฉันจะให้คะแนนคุณเต็มทันที ภาษารัสเซีย แต่งกลอนสมัยใหม่เป็นภาษารัสเซีย จ้าวกั๋วโจวหันไปมองหลี่หงเหลียนแต่ไม่พูดอะไร ถือว่าเห็นด้วยโดยปริยาย กรรมการสัมภาษณ์คนอื่นต่างมีสีหน้าที่แตกต่างกันออกไป ความสามารถของจางเย่ที่เพิ่งแสดงออกมาทำพวกเขาอึ้งจนพูดไม่ออก รู้ดีว่าจางเย่นั้นเก่งมาก แต่ในวงการพิธีกรวิทยุโทรทัศน์หน้าตาไม่ถึงเกณฑ์ถือเป็นข้อบกพร่องสำคัญ นอกเสียจากคนที่มีพรสวรรค์พิเศษสุดยอดจริงๆ เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่เหลือแทบไม่มีใครสามารถฟันฝ่าอุปสรรคจนแจ้งเกิดในวงการได้เลย เห็นได้ชัดจากคำถามที่สองของหลี่หงเหลียนว่าพวกเขาตั้งใจไม่ให้โอกาสจางเย่แม้แต่นิดเดียว ภาษารัสเซีย ในเรซูเม่ของจางเย่ที่อยู่ตรงหน้า ภาษาต่างประเทศที่ระบุไว้มีเพียงภาษาอังกฤษเท่านั้น มหาวิทยาลัยไหนก็สอนไม่ใช่เหรอ คณะภาษาต่างประเทศหรืออะไรเทือกนั้นเสียหน่อย หรือต่อให้เรียนมาด้านนี้จริงๆ การหาครูสอนภาษารัสเซียก็เป็นเรื่องยากอยู่ดี เมื่อไม่รู้ภาษาอย่าว่าแต่แต่งกลอนเลย แค่ให้พูดทั่วไปก็ทำไม่ได้แล้วมั้งไม่ใช่เหรอ จางเย่คาดไว้อยู่แล้วคำถามที่สองจะต้องไม่ง่าย แต่ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ นี่เรียกว่าให้โอกาสเขาเหรอ แถมยังเป็นภาษารัสเซียอีก ขนาดภาษาอังกฤษจางเย่ก็ยังไม่เก่งเลย เรียนได้แค่พอผ่านเท่านั้น แล้วเขาจะไปรู้ภาษาไอ้รัสเซียนี่ได้ยังไงกันล่ะ บ้าเอ๊ย แค่เพราะหน้าตาไม่ดีก็เลยลำบากกว่าคนอื่นงั้นเหรอ ต้องโดนปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรม โดนกลั่นแกล้งขนาดนี้เหรอ อะไรกัน ทำไมพวกนายถึงคิดว่าฉันทำไม่ได้ ทำไมฉันถึงไม่มีใครให้โอกาสฉันเลยล่ะ ฉันแค่ต้องการความยุติธรรม มันยากนักหรือไง นิ้วของหลี่หงเหลียนเคาะไปที่ถ้วยชา กลอนนี้ต้องแต่งขึ้นมาเอง อย่าใช้ผลงานของกวีชื่อดังอย่างเฉินเทียนหมอหรือว่าเวลที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะ ฉันต้องการดูความรู้พื้นฐานด้านภาษาและความสามารถด้านวรรณกรรมของคุณ ทั้งหมดมันเกี่ยวเนื่องกัน เริ่มได้ บทกวีที่แต่งเอง กรรมการคนหนึ่งคิดอยู่ในใจจะให้เริ่มอะไรกันล่ะ เรียกคนต่อไปเข้ามาเลยเถอะ ขนาดคนที่ใช้ภาษารัสเซียเป็นอาชีพยังแต่งกลอนภาษารัสเซียไม่ได้เลย ไม่ต้องพูดถึงคนที่ไม่เข้าใจภาษารัสเซียหรอก เฉินเทียนหมอ เวล คนพวกนี้เป็นใคร ทำไมชื่อถึงคุ้นหูจังเลย ทันใดนั้นเอง จางเย่ก็นึกออก เฉินเทียนหมอ ตอนที่ค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เหมือนว่าจะเคยเห็นนะ เขาเป็นหนึ่งในกวีที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลกในตอนนี้ ตอนที่ภูมิหลังของโลกถูกปรับเปลี่ยนไปนั้น หนังสือรวมบทกวีจางเย่วางไว้ที่หน้าต่างได้เปลี่ยนแปลงเป็นของเฉินเทียนหมอ เกือบลืมไปแล้วว่าโลกนี้ไม่มีกวีอย่าง ซูจื้อ หมอ หรือพุชกิน แต่ถูกแทนที่ด้วยนักกวีและผลงานของโลกนี้ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน จางเย่เริ่มตื่นตัวอีกครั้ง แววตาเริ่มขยับไหว ในเมื่อเขาไม่เคยเห็นบทกวีของโลกนี้ คนของโลกนี้ก็ต้องไม่เคยเห็นบทกวีเลื่องชื่อจากโลกของเขาเช่นกัน จ้าวกั๋วโจวที่ใจแข็งไม่พอเสริมกล่าว จางน้อย เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ ฉันยังยืนยันคำเดิม คุณไม่จำเป็นต้องทดสอบคำถามที่สองนี้ ฉันจะหางานเบื้องหลังอย่างอื่นให้เอง ไม่ต้องทดสอบ ทำไมจะไม่ต้องทดสอบ จางเย่เริ่มรู้สึกหมดความอดทน คนพวกนี้จงใจกลั่นแกล้งเขามาโดยตลอด นี่ยังไม่จบอีก จะให้ฉันแต่งกลอนเป็นภาษารัสเซียใช่ไหม ได้เลย วันนี้ฉันจะมอบกลอนให้พวกนายหนึ่งบท ไม่รู้ภาษารัสเซียแล้วยังไงล่ะ จางเย่ไม่เคยเรียนภาษารัสเซียมาก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้จักภาษารัสเซียหรอกนะ ฟังดูย้อนแย้งกันแปลกๆหรอ เปล่าเลย มันไม่ได้ขัดแย้งกันแม้แต่นิดเดียว ตอนนี้ชายหนุ่มเรียนอยู่มหาวิทยาลัย อาจารย์ในคณะต่างคิดค้นปัญหายากเย็นแสนเข็ญมากมายเพื่อทดสอบเหล่านักศึกษา อย่างเช่นตอนนั้น จางเย่จำได้อย่างแม่นยำว่าปี 3 เทอม 2 อาจารย์ที่สอนวิธีการออกเสียงได้ขอให้อาจารย์ชาวรัสเซียอัดเสียงบทกวีชื่อดังของรัสเซียด้วยสำเนียงมาตรฐาน แล้วให้เขาและเพื่อนร่วมชั้นท่องจำให้ขึ้นใจ เขากับเพื่อนร่วมคลาสต่างรู้สึกถึงความโหดหินของมัน จำได้ว่าตอนนั้นใช้เวลาถึง1 เดือนกว่า พวกเขาจะท่องได้หมด คิดถึงช่วงเวลานั้นแล้วเหมือนฝันร้าย แต่หลังจากที่จำมันได้ทั้งหมด เขาก็เข้าใจถึงจุดประสงค์ของอาจารย์ ทักษะการออกเสียงและการท่องจำของชายหนุ่มเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล การท่องจำตัวอักษรโดยที่ไม่มีความเข้าใจความหมายช่วยฝึกสมองให้เขาแกร่งอึดขึ้น เชื่อเลยว่าคนที่เรียนวิชาเฉพาะทางในสาขานี้ต่างผ่านการฝึกฝนอันโหดหินแบบนี้กันทุกคน ทำไม่ได้ใช่ไหม งั้นคนต่อไป หลี่หงเหลียนไล่แล้วพลิกดูประวัติคนต่อไป จางเย่นึกถึงช่วงเวลาปี 3ของเขา พลางถามว่าเป็นบทร้อยแก้วแทนจะได้หรือเปล่า หะ บทร้อยแก้ว หลี่หงเหลียนอึ้งไป ถึงขั้นจะแต่งบทร้อยแก้วเลยเหรอ มันยากยิ่งกว่ากลอนสมัยใหม่ทั่วไปอีกนะ ไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นบทร้อยแก้วในภาษาต่างประเทศด้วย สำหรับหลี่หงเหลียนนี่เป็นการหาเรื่องใส่ตัวโดยแท้ เธอเป็นคนเดียวในกลุ่มที่รู้ภาษารัสเซีย แม้จะเคยเห็นบทร้อยแก้วมาบ้าง แต่หลี่หงเหลียนยังไม่เคยแต่งเองเลยสักครั้ง แค่อ่านยังรู้สึกเต็มกลืนแล้ว แต่จางน้อยคนนี้จะทำได้จริงเหรอ เธอจ้องเขม็งพร้อมพูดเสียงดัง ถ้าอยากจะเลือกบทร้อยแก้วที่ว่ายาก ฉันจะไม่ห้าม ตราบใดที่เป็นบทกลอนภาษารัสเซียที่แต่งขึ้นมาเอง หัวข้ออะไรก็ได้ทั้งนั้น ครับ พูดจบจางเย่ก็หลับตาและนิ่งเงียบไม่พูดอะไร เขากำลังปรับอารมณ์ เสร็จหรือยัง ทำไมยังไม่เริ่มสักที พอเถอะ คุณไม่เคยเรียนภาษารัสเซียด้วยซ้ำ เอาไว้มาใหม่ครั้งหน้าก็แล้วกัน เลิกทำให้เราเสียเวลาได้แล้ว ยังมีอีกหลายคนรอสัมภาษณ์อยู่นะ กลับไปเถอะ คุณสมบัติของคุณไม่เหมาะเป็นดีเจจริงๆ หลังจากรออยู่นานก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้สัมภาษณ์จึงค่อยๆหมดความอดทน พวกเขาทุกคนไม่เชื่อว่าชายหนุ่มจะพูดภาษารัสเซียได้ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ท่ามกลางคำพูดเสียดสีสงสัยของเหล่ากรรมการ จางเย่ลืมตาขึ้น พร้อมเปล่งเสียงออกจากท้องน้อย ประโยคแรกที่พูดทำเอากรรมการทุกคนถึงกับปากอ้าตาค้าง หา พูดได้จริงๆอะ นี่มันภาษาอะไร จ้าวกั๋วโจวตาค้างไปชั่วขณะ ก่อนหันขวับไปมองที่หลี่หงเหลียน เหล่าหลี่ นี่มัน กรรมการคนอื่นต่างหันไปมองผู้อำนวยการหลี่เต็มสองตา ทุกคนรู้เพียงเธอเข้าใจภาษารัสเซีย แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นกลับเป็นดวงตาของหลี่หงเหลียนที่กำลังเบิกกว้างยิ่งกว่าพวกเขาเสียอีก ไม่ต้องพูดอะไรทุกคนก็เข้าใจทันที ยายแกสิ ไอ้หนุ่มนี่มันพูดภาษารัสเซียได้จริงๆเหรอเนี่ย จางเย่เริ่มพูดรัวๆ เร็วขึ้นเรื่อยๆ น้ำเสียงของเขาผสมปนเประหว่างความหยิ่งยโสและความเฉยชาไม่ยินดียินร้าย นี่เป็นเพราะว่ากวีบทนี้จำเป็นต้องพรรณนาด้วยอารมณ์เช่นนี้ บทกวีของกอร์กี้ บทกวีแห่งนกนางแอ่นผู้หาญกล้า นี่เป็นบทกวีรัสเซียที่ทุกคนในโลกของเขารู้จักกันดี ถึงขนาดรวมอยู่ในหนังสือชั้นเรียนม.ต้น และบทกวีนี้ก็แสดงถึงความรู้สึกที่จางเย่กำลังเผชิญอยู่ขณะนี้ได้อย่างประจวบเหมาะ เขาท่องเสียงดังและรัวเร็ว โดยเฉพาะประโยคสุดท้ายที่แทบจะคำรามออกมา บทกวี จบแล้ว ทุกคนอึ้งอย่างโง่งม แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับนิยายเรื่อง I am really a superstar ฉันเนี่ยแหละคือ super star ตอนที่ 4 ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ